สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาหาในตำแหน่งของเด่นบน โดยเฉพาะ สิบ หน่วยบนนะครับ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีนี้นะครับเด่น สิบ หน่วยบนทำไมต้องมาหาเลขเด่นบนก่อนนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องหากรอบของตัวเลขนะครับศูนย์ถึงเก้ามาได้ทุกตัว แต่ตัวใดตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับ จะไปตกในตำแหน่งของ สิบ หน่วยบนนะ เพราะนั้นกรอบของตัวเลขนี้จึงมีความสำคัญ คลิปนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าเรานะครับเอาตัวเด่นนะดึงตัวเด่นได้ในตำแหน่งของ สิบ หน่วย โอกาสที่เราจะถูก สอง ตัวบนก็มีค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวและนะครับจะประหยัดในเรื่องของงบประมาณนั่นเองนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำตัวเลขนะครับไปประกบกับแต้ม สิบ หน่วยบน สอง สูตรที่เดินดีนะก็จะคัดแต้มนะครับเหลือเพียงไม่กี่แต้มเท่านั้น แล้วก็มาประกบกับเลขเด่นนะในตำแหน่งของ สิบ หน่วยบน ก็จะได้ สอง ตัวบนนะครับแบบไม่ปักหลักเพียงไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นนะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูแล้วก็ทราบผลกันนะแอดมินขออนุญาตไปดูผลงานในงวดที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของเด่นบน สิบ หน่วยบน สิบหก กค หกแปด ที่ผ่านไป ให้มีสองสูตรนะครับนะห้าหกเจ็ดกับ เก้าสองแปด ผลปรากฏว่านะครับเลขรัฐบาลออกที่ สามสองสี่ นะ ตรงนี้ให้ดูในตำแหน่งของ สิบ หน่วยบน มีเลขสองและเลขสี่อยู่นะสูตรที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ด ถือว่าผิดไม่มีเลขสองและก็ไม่มีเลขสี่เลย ในตำแหน่งของสูตรที่สองคำนวณได้ เก้าสองแปด เพราะนั้นมีเลขสองตรงนี้ ติดในตำแหน่งของหลักสิบบนถือว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับงวดนี้ มาตามต่อนะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับที่เห็นเป็นสีเขียว นั่นก็คือตัวเลขที่นำสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมาปะทะหาตัวชน เผอิญนะครับไม่มีตัวชนก็จับประกบคู่ก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ และก็ จับด้วยแต้มผลปรากฏว่าสูตรที่หนึ่งมันผิด นะ มันทำให้เราไม่ถูกในส่วนของสองตัวบนนั่นเอง แต่ว่าในสูตรนะครับแต้มสิบในบน สาม สี่ หก นี่คือผลของการคำนวณสองสูตรที่มาปะทะกัน แล้วก็ตัวชนของแต้มก็คือสามแต้มสี่แล้วก็แต้มหก ผลปรากฏว่าออกที่ สอง สี่ สองบวกสี่เท่ากับแต้มหกนั่นเอง ก็เป็นผลพลอยได้นะครับของตัวเลขก็เข้าที่แต้มหกตรงนี้ถือว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ เราจะตามสูตรนี้ต่อนะก็คือสูตรที่สองแล้วก็ประกบด้วยแต้มตรงนี้นะเราก็จะคัดแต้มให้เหลือเพียงแค่สามแต้มเหมือนเดิม แล้วก็นำสูตรที่สองนี้มาประกบด้วยแต้มนั่นเองนะครับนะทีนี้พอพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของเด่นสิบหน่วยบนนะจะตามสูตรนี้สูตรเดียวนะครับแต่ว่าในห้อง วี ไอ พี นะครับแอดมินให้สองสูตรนะ อย่าสับสนนะครับแต่ว่าถ้าเราจะยึดใช้แอดมินขออนุญาตเลือกใช้ในตำแหน่งของสูตรนี้นะครับเพราะว่าสูตรนี้เดินต่อในงวดที่ผ่านมานั่นเองแล้วก็ตามภาพนะครับงวดก่อนคำนวณได้เก้าสองแปดออกที่สามสองสี่เลขสองมาตำแหน่งของสิบบนถือว่าถูกต้อง ให้ดูเฉพาะในตำแหน่งของสิบหน่วยนะแอดมินก็จะใส่สัญลักษณ์ไว้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะบังคับสิบหน่วยบนทีนี้ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดแอดมินคำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ ศูนย์ สาม และก็เลขเก้าวิธีการทำนะ เราใช้ในตำแหน่งของหลักแสน หลักแสนก็คือเลขสองตรงนี้ หลักหมื่น หมื่นก็คือเลขสี่ตรงนี้และก็หน่วยรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือเลขสี่นะตามเลขสี่มาใส่ สองบวกสี่เท่ากับเลขหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบเอาเลขศูนย์บวกสามของที่เป็นสามบวกหกของที่ก็เป็นเก้านั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสิบในบนสูตรนี้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่ ศูนย์ สาม เก้านะอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ ก็งวดก่อนให้ว่าเป็นสูตรใหม่ทีนี้ไม่ใหม่แล้วนะครับเราจะตามต่อก็จะกลายเป็นสูตรเก่าอันนี้มินขออนุญาตลบ ลบออกไม่ใหม่แล้วนะครับนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าตัวเลขมันจะเดินต่อในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาหรือไม่ เพราะฉะนั้นกรอบของตัวเลขนะครับศูนย์ถึงเก้านะก็จะเหลือสามตัวเลขก็คือศูนย์ สามและก็เก้านั่นเองนะครับทีนี้เรื่องแต้มสองตัวบนนะครับเราก็ไปตามต่อในตำแหน่งของแต้มนะสองตัวบนดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของแต้มสองตัวบนที่เดินดีนะ ในงวดก่อนนะครับแต้มนี้คำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดออกที่สาม สอง สี่ สองบวกสี่เป็นแต้มหกตรงนี้เป็นแต้มหกอยู่ถือว่าถูกต้องนะและงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาหกแปดนะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม วิธีการทำเราใช้ในตำแหน่งของสิบล่างนะครับสิบล่างในที่นี้ก็คือเลขอะไรครับ เลขสองนะนำเลขสองมาใส่ สิบครั้งที่สองนะนั่นก็คือเลขเจ็ดนำเลขเจ็ดมาใส่ หน่วยครั้งที่สองนะครับนั่นก็คือเลขหนึ่งนำเลขหนึ่งมาใส่และบวกเก้าคงที่ สองบวกเจ็ดก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าเดินหน้าไปจนหกครั้งจะได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้ อันนี้ก็เป็นแต้มสองตัวบนสุดที่หนึ่ง ก็มีผิดไปหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็ระยะหลังก็ถือว่าเข้ามาโดยตลอดนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะแต้มสองตัวบนสูตรที่หนึ่งนะครับนะ ทีนี้เราได้ในตำแหน่งของแต้มสองตัวบนสูตรที่หนึ่งแล้วถือว่าเป็นแต้มที่เยอะพอสมควรเพราะนั้นเราไปดูแต้มและก็เทียบชนในสูตรที่สองดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาที่แผงในส่วนของสูตรแต้มสองตัวบนนะสูตรที่สองนะครับ ในงวดก่อนคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกออกที่สาม สอง สี่ สองบวกสี่เป็นแต้มหกของเรามีแต้มหกอยู่ถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดนะครับแอดมินก็คำนวณแต้มสองตัวบนสูตรที่สองนี้ได้เลขตามนี้ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดวิธีการทำนะครับเราใช้ในตำแหน่งของร้อยรางวัลที่หนึ่ง ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามตรงนี้ หน่วยรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือเลขสี่นะครับคูณสามคงที่สี่ สาม สิบสองเอาส่วนเหลือคือเลขสอง สิบล่าง นั่นก็คือเลขสองนำเลขสองมาใส่นะ สิบครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือเลขเก้านะครับนำเลขเก้ามาใส่นะ สิบครั้งที่สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดตรงนี้ หน่วยครั้งที่สี่นั่นก็คือเลขหกนำเลขหกมาใส่และบวกหนึ่งคงที่สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็คือเท่าไหร่ครับสิบหกเอาตัวเลขหก หกบวกแปดก็คือสิบสี่เอาตัวเลขสี่บวกหกเป็นสิบเอาเลขศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง บวกหนึ่งที่ก็เป็นสองบวกสองที่เป็นสี่บวกหนึ่งที่เป็นห้าบวกสองที่ก็เป็นเจ็ดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับแต้มสองตัวบนสูตรที่สองจะเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดนั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาถือว่าเดินดี อันนี้เป็นทั้งสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับแต้มสองตัวบนสูตรที่สองจะเด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราจะนำแต้มนะครับสูตรที่หนึ่งแล้วก็แต้มสูตรที่สองมาปะทะหาตัวชนแล้วก็ตัวชนนั้นก็จะเป็นแต้มเด่นในงวดนี้นั่นเองนะครับดังต่อไปนี้ที่นี้กลับมาที่แผงในตำแหน่งของเด่นสิบในบนหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครั้งหนึ่ง สรุปก็คือตัวเลขเด่นในตำแหน่งของสิบหน่วยบนบังคับเฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นก็คือ ศูนย์ สาม แล้วก็เก้า ผลปรากฏว่าเรื่องแต้มสองตัวบนนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่สูตรที่สองคำนวณได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันนะครับก็คือ แต้มหนึ่งแต้มสองแล้วก็แต้มสี่ หนึ่ง สองและก็สี่นะเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำแต้มนะครับมาประกบกับนะครับเลขเด่นจึงเป็นคู่ชุดสองตัวบนแบบไม่ปักหลักตามแต้มแล้วก็ตามตัวเลขที่เด่นนะครับดังต่อไปนี้ สองตัวบนแบบไม่ปักหลักนะ สมมุตินะครับเลขศูนย์นะแต้มหนึ่งก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองแต้มสอง ศูนย์ สี่แต้มสี่สมมุติถ้าสามมาสาม แปดแต้มหนึ่ง สาม เก้าแต้มสอง สาม หนึ่งแต้มสี่สมมุติถ้าเก้ามาก็คือเก้า สองแต้มหนึ่ง เก้า สามแต้มสอง เก้า ห้านั่นก็คือแต้มสี่นั่นเองนะ สรุปก็คือจะมีตัวเลขเป็นคู่ชุดสองตัวบนเก้าคู่ชุดแบบไม่ปักหลักให้กับท่านสมาชิกนั้นพิจารณานะครับ ส่วนตัวชอบเลขเก้านะ ก็คือเก้า สอง เก้า สามแล้วก็เก้า ห้านะครับนะส่วนตัวเลขอื่นๆนั้นก็เป็นตัวรองนะครับโดยเฉพาะศูนย์แล้วก็เลขสามนั่นเองนะก็ชอบประมาณนี้นะเพราะว่ามีแนวโน้มที่เลขเก้าน่าจะมาในตำแหน่งของหลักสิบ มากกว่าเลขอื่นๆนั่นเองนะจากที่แอดมินดูๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์นะครับนะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับในตำแหน่งของเด่นสิบในบน ปะทะด้วยแต้มสองตัวบนแล้วก็จับประกบเป็นสองตัวบนเป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกนะจากหนึ่งร้อยชุดคัดแล้วเหลือเก้าคู่ชุดและเน้นในตำแหน่งของสามคู่ชุดก็คือเก้า สอง เก้า สามแล้วก็เก้า ห้านะก็เป็นตัวเลือกนะครับนะ ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับนะอันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับสิบหกกคหกแปดที่ผ่านไปแอดมินได้สองตัวนะสามกับเก้า ออกที่เลขสาม นะออกที่สาม สอง สี่ ตรงตามเป้าเลยถือว่าถูกต้องนะเดี๋ยวเรามาตามต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ฝากในตำแหน่งของสองตัวบนโดยเฉพาะสิบหน่วยบนศูนย์ สาม เก้านะให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาด้วยนะครับถ้าชอบก็นำข้อมูลนี้ลองไปเลือกซื้อสลากกินรัฐบาลดูนะควรจะติดในตำแหน่งของสิบหน่วยคือศูนย์ สาม เก้านั่นเองแล้วก็ตัวเลขก็ประมาณนี้นะแต่คลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ